ตึมโดดลง จะไปไหนอีก หืม ตื่นถั่วเขาไปตื่นถั่ว ไปละ หาเล่นละ อยู่เงี้ย หาสำรวจ มาปล่อยคู่ไม่ได้ไล่กัดสตังค์ ไอ้นี่สายป่าโหดกว่าสายป่าแต่สตังค์นั่นสายป้อนนมไม่เคยกัด มีแต่จะมาเล่นด้วย แต่ตัวนี้วิ่งกัด ตัวนี้วิ่งกัดเขาเป็นแผลผมก็เลย จำกัดเขตเขาให้เขาอยู่ห้องนึง อยู่บริเวณนี้แค่ตรงนี้ เพราะถ้าด้านหลังเข้าไปเขาจะไป กวนถ้วยชาม กระทะ โหลปลาลงปลาร้าหกหมดเขาไปมาละ โหลปลาร้าซอสน้ำปลาตกหมดค้นลงหมด ไข่วางไว้ตรงไหนเป็นเมืองแผง กัดกินกัดกินกัดกิน นี่ก็ได้กล้วยมา เขาได้เขาได้ยินเสียงถุงไม่ได้นะเขา ได้ยินเสียงถุงแล้วเขา นี่ก็ได้กล้วยมาไว้ให้เขานี่ กำลังงอม กล้วยเอา รับหนึ่งสองฮึบ แบ่งเมื่อคืนหนึ่งห้าลูก ห้าลูกเขาถึงจะอยู่ กล้วย พูดถึงเรื่องกล้วยเนาะ กล้วยน้ำว้านี่ผมก็ว่า ราคามันมันนิ่ง อย่าง อย่างหอมทองนะเมื่อก่อนหวีละร้อยห้าสิบหวีละร้อยเดี๋ยวนี้ตกมา เหลือหวีละสิบ เหลือหวี หวีมาสามสิบบาทเท่ากับเท่ากับกล้วยน้ำว้าผมไปซื้อมา ที่บ้านมันมันสุกไม่ทัน ไปซื้อมาเมื่อวานก่อน สามสิบ ไปถาม หอมทอง เท่าไหร่ หอมทองก็สามสิบ ผมก็ถามดูแล้วผมก็มองดูเอ่อผักในตลาดเนาะ พวกผลไม้อะ <coughs> ผมก็มองดู ผลไม้ไทย ส่วนใหญ่ตอนเนี้ยเริ่มขายได้แล้ว ตั้งแต่มีข่าวผลไม้ ประเทศนอกเนาะ มีสาร คนไทยก็เลยเริ่มหันมา มากินผลไม้ไทยกัน กลับมากินผลไม้ไทยกันเหมือนเดิม เพราะว่าตอนนั้นมันมีอะไรที่มันแปลกๆใช่ไหม ผลไม้แปลกๆมาแล้วราคาถูกเราก็อยากลองกินดูเนาะ พอไปจับผลไม้อย่างองุ่นเนี่ยอะองุ่นถ้าเป็นองุ่นไทยนี่กิโลละร้อยขึ้น องุ่นไทยองุ่นไร้เม็ดเนี่ย โลละร้อยกว่าสองร้อย ก็เลยเจอผลไม้ ที่อื่นมามันถูกกว่านะแล้วรสชาติมันก็ดีด้วย ก็เลย เป็นเหตุให้ให้ผลไม้ต่างต่างประเทศขายได้ แล้วมันเริ่มมาแปลกๆหลายๆอย่างเราก็เลยอยากผมก็ซื้อมาเหมือนกันผมก็ไปซื้อมาเหมือนกันมันถูกอย่าง ห้าร้อยบาทมันได้ตั้งหลายอย่าง ห้าร้อยบาทมันได้โม่ถือมาสองมือเลยอะ สตางค์ อีเห็นผมก็กินด้วย มันก็กินด้วยเลยต่อให้เป็นผลไม้ต่างต่างประเทศได้มันก็กินนะ มันก็ชอบอ่ะ ผมก็ได้ลองอะไรใหม่ๆด้วย ดูมันวิ่งมันอ้วนมัน มันรู้มันรู้ผมเล่นมัน ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง ตึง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  ตึง